โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาเจอกันเช้าวันที่ 5 นะครับ ของการมาเที่ยวที่เวียดนาม วันนี้เราจะไปลงเรือกันนะครับ แล้วก็จะพาทุกคนไปเดินบริเวณหาดให้ทั่วเลยนะครับ ไปดูว่า เฮ้ย จริงๆอะหาดจริงๆแล้วมันมีอะไรบ้างนะครับ และเรือเนี่ยที่ผมจะไปลงเรือเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง แล้วมันจะขึ้นยังไง เดี๋ยวไปดูกันในวันที่ 5 เที่ยวญาจางประเทศเวียดนามครับ เติมพลังด้วยรังนก
เท่าไหร่นะรังนกอันเนี้ยจำได้ไหม
10 บาท
10,000 ดอง
ใช่ประมาณ
ก็ 15 บาทอร่อยมากใช่
10 บาทอร่อยนะ หวานน้อย แล้วก็อร่อย แบบลองมากินได้ มีขายทั่วไปอะครับ ในมินิมาร์ท ร้านขายของชำอะไรมีหมด
มีฟองขึ้นด้วยอะ หวานมาก
อ้าว ค่าที่พักเมื่อกี้เขามาเก็บกี่บาท
1,134,000ตกเท่าไหร่อ่ะ1,700คำนวณละ1,700 บาท
สามคืน
ใช่แล้ว
3 คืน 1,700ป่ะ 1,700ใช่ไหม
ใช่แล้ว
หารสามตกคืน500 566 บาท
อ่าใช่ถือว่าถูกมากเลยอ่ะ
566 บาทต่อคืน
ใช่
ถือว่าโอเคนะ มีทั้งสระน้ำ มีทั้งฟิตเนส
เลยแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองด้วย
แล้วก็ อยู่กลางเมืองเดินทางสะดวก ถามราคาว่าไงถามราคา Bao nhiêu Bao nhiêu
เปล่าเปล่าเงียวปะ เปล่าเงียว
Bao nhiêu เดี๋ยวลองถามดู
เปล่าเงียว ไว้เปล่าเงียวเปล่าเงียว ฮะ
40 40
อันนี้เปล่าเงียว
40.
เปล่า เปล่าเงียว
50
ฮะ
50
50
50.
ปิ๊บ
50 อ๋อตัวมันโคตรใหญ่เลย
อ๋อ
ใหญ่ไหมอันนี้อันไหน อ๋อนี่ถ้า50อันนี้เลย
อ๋อ
เออตัวเอานี่ก็ได้กินลองกินดูเนาะโอเค
โอเค
โอเคเอา
ตกลงบาวเนียวเขารู้ไหม
ไม่รู้
ไอ้ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
เขาบอกว่าร้านเนี้ยมันเป็นร้านท้องถิ่นร้านข้าวมันไก่แต่มันไม่ใช่มีข้าวมันไก่อย่างเดียวมันมีเฝอมันมีหลายอย่างด้วยอ่ะ มันมีหลายอย่างด้วย เรามาดูข้าวที่เราสั่งก่อน ข้าวมันไก่ที่เราสั่ง จริงๆด้วยของเขาเนี่ย40 บาท ของอัวเนี่ย50
50 นะครับถ้าเราจะมาบอกร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับแบบข้างทางอย่างเงี้ยมันก็จะลำบากเอาเป็นว่า สังเกตดีกว่าครับถ้าเห็นอะไรเป็นเส้นๆน่ะ ตีไปเลยคือเฝอ
กลายเป็นถ้วยๆอ่ะ
แต่ถ้าเห็นเป็นเนื้อไก่ แล้วก็เห็นมีข้าวด้วยอันนี้ก็จะเป็นร้านประมาณนี้ครับแต่ที่สำคัญก็คือหาร้านที่มันใหญ่ๆนิดนึงแล้วก็หาร้านที่มันมีราคาติด อาจจะชัดเจนกว่าอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่า
จะโดนเหมือนเมื่อวาน
ไม่รู้อ่ะ อาจจะแบบเขาอาจจะอัพเองหรือว่ายังไงเราก็ไม่รู้นะครับ
ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือชอบน้ำแข็งของเขาอ่ะ
ก้อนเดียวจบ
ก้อนเดียวจบแท่งยาวๆล่าสุดเราไปที่เราไปเจอก้อนสี่เหลี่ยม
ยาวมาก
ใหญ่ๆอ่ะ โอ้นี่คือข้าวมันไก่เวียดนาม
อันนี้50,000ดองอันนี้40,000ครับทุกคน40,000แต่ได้แบบได้ข้าวเยอะมาก
โคตรเยอะเลยงี้จานเดียวแบ่งเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาลองดูน้ำจิ้มเขาซิจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่า เอาผักไปก่อน
ไม่เหมือน
จริงเหรอ
จะออกแบบ ไม่รู้อะเปรี้ยวๆไม่เอา
จะบอกนะนึกถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ ไม่ได้เอามานะจ๊ะ อร่อย
น้ำซุป เป็นไง
อร่อยมากเลยอ่ะ
เลิศ กี่บาท
หนึ่งรวมโค้กหนึ่งกระป๋องนะ105,000 ดอง
105,000 ดองประมาณนี้ครับ100 กว่าบาท บาย ไปกินกาแฟกันทุกคน ลงก่อน
กาแฟ16,000 ดอง
แบบนี้ครับทุกคนมีราคาติดชัดเจน Coffee.
Tại cà phê. Cà phê milk.
อ๋อ นี่ไง
เวียดนามสไตล์อ่ะ
เวียดนามสไตล์มีไหม
Cà phê black, cà phê milk.
Milk.
Milk, orange juice, orange juice, lemon, Lipton.
Yes.
อ๋อเมื่อกี้ขึ้นมาเต็มมาละ กาแฟดำกาแฟนมของตัว โกโก้ โกโก้
เป็นล่ามให้หน่อยภาษาเวียดนาม
ได้เลย เริ่มกันเลย
ไม่หวานเลย
โกโก้
Không ngọt ngào chút nào.
Không ngọt ngào chút nào.
Không ngọt ngào chút nào là sao? Là no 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 milk hả? Cà phê milk.
Yes.
Cacao milk.
โอ้น่ากินมาก
Thank you.
ดีงามร้านนี้ปักหมุดยังอ่ะ
ยังไม่ได้ปักเลย เดี๋ยวไอ้โพสแล้วก็ปัก
ต้องมาร้านกาแฟแบบนี้
เอาไปวางตรงไหนอ่ะ วางตรงนี้เลย
ใช่ เมื่อกี้ลุงเขาก็วางตรงนั้นแหละ
แล้วเราก็ เขาจะมีช้อนตรงนี้ทุกคน
ยังไม่คนเพราะว่าไม่ได้คีบน้ำแข็ง
ก็คนได้เลย สีมันก็จะแบบ กลายเป็นกาแฟนม
คือไม่หวานอ่ะแต่มันหวานหวาน
นี่ครับ เข้มข้นมากบอกเลย
มันอร่อยอ่ะแต่ว่ามัน ไม่หวานเลยนะ <laughs> ไม่หวานเลยนะแต่โค
โคตรหวาน ถ้าเป็นกาแฟสไตล์แบบเวียดนามสไตล์อะไรประมาณเนี้ย ถ้าเป็นเราสั่งกาแฟดำแบบ coffee black coffee อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นกาแฟแบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะไม่มีนมข้างละ แล้วก็ไม่มีนมข้างล่างเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราสั่งเป็น coffee milk นะครับ coffee milk มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ กาแฟแล้วก็จะมีนมข้นข้างล่าง เมนูหลักๆนะครับ จะประมาณนี้ ฝั่งซ้ายของเรานี่จะเป็นงานขาวดำ <coughs> งานขาวดำนะครับ คือชื่องานขาวดำเขาจ้างดนตรีมาบรรเลงด้วยอ่ะ
อะไรนะ
เขาจ้างดนตรีมาบรรเลง
จริงเหรอ
ใช่
ไปดูไหม
มันมีงานขาวดำอยู่ข้างๆ นี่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 เห็นไหมเขาเครื่องดนตรีมาเป่า
ใช่หรือเปล่างานขาวดำอ่ะ
ก็เขาเห็นโลงอยู่ ข้างหลังที่ทุกคนได้ยินนะครับ จะเป็นงานขาวดำของที่นี่ เขาก็จะมีแบบมีบรรเลงเครื่องเล่นต่างๆ แบบนี้ครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงเรือกันเนาะเดี๋ยวไปเติมน้ำมันนะครับ น้ำมันรถคันนี้ใกล้จะหมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเข้าที่พักเปลี่ยนรองเท้าเตรียมของต่างๆ แล้วก็ไปลงเรือกันครับ
ใช่หรือเปล่า
อะไร ต้องการแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เขาจะถามว่าใช่หรือเปล่าไง
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันจะหาว่าจะเอารสชาตินี้ Excuse me, this one right? Oh, sorry. Excuse me, this one right? อ่า อ่า ใช่หรือเปล่า นี่ dress เวียดนามใช่ไหมอ๋อ29,000เท่ากันเลยสนามบิน เราจะเอา like this right? โอเค two
อันเดียว
เอ้ย อันเดียว one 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 sorry one
29,000ก็ประมาณ40กว่าบาท
โอเค
โอเคครับ ก็คือระหว่างนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปลงเรือกันนะครับ ตอนนี้ก็นั่งรอเวลานะครับ ซื้ออะไรกินก่อนแล้วก็ขับมอไซค์ไป ขอแวะร้านของชำก่อนนะ
ฮะ
แวะร้านของชำก่อน
เดี๋ยวไปไอ้ร้านไอ้นี่ก็ได้นี่89 บาท
ร้านตรงข้ามนี่ไง
นี่มีหมดอ่ะ
นี่
ร้านไหนได้ซื้อขนม This night 19 right?
Yeah.
นี่เขาอันกิน โอ้ยจะมีของกินเพียบเลย
ที่เรามาเมื่อคืนปะ
ใช่หมดเลยแถวเนี้ย
นี่ทะเลฝั่งขวาน้องชี่ตรงนี้สวยมาก
ฝนไม่ตกเนาะฟ้าใส
อากาศดีมากวันนี้บอกเลย
ใช่
เมื่อวานฝนตกนิดนึงนะครับ แล้วก็ตื่นมาคือแบบฟ้าครึ้มมาก แต่ว่าวันนี้เนี่ยแดดโอเคเลย นี่ทุกคน อันนี้ก็คือหาดเมื่อวาน นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ ผมแอบเห็นตรงนี้ทุกคน เขาใช้สำหรับล้างเท้า นี่ไม่ใช่ใช้ล้างเท้า
อ่า
ตรงนี้ <laughs> ยังไม่ถึง
<laughs> ที่นี่สวยกว่าดานังบอกเลย เนาะ
Yes.
สวยกว่าเยอะเลย แต่แดดไม่แรงค่ะชอบ
ไม่แรง
มาก แดดไม่ซ้อนแดดไทย
รูปทั้งหมดนี่ที่แสงไม่หมดแล้วที่จีแป๊บนึง อันนี้อีกหาดหนึ่งครับ เหมือนเป็นอีกที่หนึ่งอ่ะที่สามารถลงเล่นน้ำได้แต่โซนนี้จะคลื่นไม่ค่อยแรงเท่าโซนที่เราอยู่ ลงเล่นได้เลย เรา อยู่ครับมาประมาณ 6-7 นาทีครับก็จะมีอีกที่หนึ่งนี่ลงเล่นน้ำได้เลย นี่ ไม่จอดนะ
ดูก็ได้ เขาไม่ให้เล่นน้ำนะ
อ๋อจริงๆเขาเขียนว่าไม่ให้เล่นน้ำแต่ว่ามันก็มีคนลงเล่นเนี่ยเห็นไหม ต้องดูสภาพอากาศด้วยมั้งจริงๆเขาไม่ให้เล่นนะครับนี่ครับเต็มเลย มีฝรั่งใช้ใส่แบบบิกินี่อย่างเงี้ย แต่คลื่นไม่ค่อยแรงเท่าเมื่อกี้ โอ้อันนี้ทะเลซัดฝั่งเลยซัดริมตลิ่งเลย ใช่ ฝั่งขวาดีกว่า ชอบฝั่งขวา ตรงนี้จะเป็นทะเลน้ำลึกนะครับไม่มีหาดแต่จะมีเรือจอด เดินถนนคนเดินที่นี่ต้องยังไงบ้างนะ
ต่อราคาอย่างเดียว
ต้องต่อราคาด้วยใช่ไหม
ต้องต่อ
ต้องต่อแบบไหน
ต่อแบบถ้าเขาให้ราคามาเท่าไหร่ต่อไปอีก ต่อไปอีก แล้วก็ถ้าเขาไม่ให้เราก็วางของเราจะเดินหนีเขาก็จะชักเรามา
<laughs> แล้วเขาก็ยังไงต่อ
ตามนั้นแหละ เขาจะให้ตามที่เราขอ
โอเคครับทุกคนก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับเที่ยววันที่ 5 ที่ประเทศเวียดนามญาจางนะครับผมก็เมื่อกี้ก็ปิดท้ายที่ถนนคนเดินที่ใกล้ๆนี้นะฮะก็ไปเดินซื้อของอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับประเทศไทยแล้วเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับกับทริคเที่ยว DiewMaDern ขอบคุณทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ครับเดินทางกลับประเทศไทย
เขาโทรศัพท์โทรมา ฝากตัวถ้าว่างใส่
โทรหาใคร
เวนวินอ่ะ
วันนี้นะครับเราจะคืนมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวรอเขามารับมอเตอร์ไซค์กลับ ก็เมื่อคืนมาส่งไม่ทัน ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับครับทุกคน
เขาใจดีมากเลยนะ เขาไม่คิดเราเพิ่ม เขาไม่คิดเราเพิ่มเลยนะ
เรามาส่งช้าไป ก็ไปแล้วบ๊ายบาย
โอเค
เดินจ้ะ เดินต่อ
ไม่ไปไหนแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวรถจะมารับเราละเราต้องไปสนามบินก่อน เพราะว่าเขาบอกว่าช่วงเช้ารถจะติดนะโฮสต์บอก เช้าเนี่ยรถอาจจะติดได้ เขาไม่ชาร์จเราเพิ่มอ่ะ ดีอ่ะ
ดีแล้ว
เราก็พร้อมให้เขาชาร์จนะ เขาไม่ชาร์จเรา
ก็ได้ใช้ฟรีไปอีก
คืนนึงอ่ะ
คืนหนึ่ง
อืม เออ
เอาไปเลยเนาะ
รอรถมารับ เดี๋ยวรถจะมารับ หัวตอนนี้เราต้องรอคนขับรถมารับเราซึ่งเขาเป็นคนเวียดนามซึ่งลำบากภาษาอังกฤษเราก็ต้องนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนถ้าเขาโทรมาอะไรเงี้ยจะได้ให้พนักงานคุยให้แต่ตอนแรกให้พนักงานคุยให้เลยนะเขาบอกว่าเดี๋ยวอีกประมาณ10-15 นาทีมาถึง เพราะเรานัดเขา7:30ไงเพื่อไปสนามบินแต่เขาก็มาก่อน แต่เขาคงใกล้ถึงถ้าใกล้ถึงเขาน่าจะ โทรมาแต่เขาจะจอดข้างหน้าเนี่ยเขาจะโทรมาแต่เราก็ไม่รู้คันไหนก็250,000ได้ราคาที่ถูกมาก ซึ่งคนเวียดนามเขาก็ แนะนำว่าให้ใช้คันนี้ เมื่อวานครั้งที่แล้วเรานั่งแกร็บเท่าไหร่ 350,000เวียดนามบอกแพงแพง ต้องใช้คนท้องถิ่นก็จะ
เหลือ200,000กว่า
250,000แกร็บก็ไม่ได้
แพงนี่หมายถึงว่าก็คือราคามันจะสูงกว่าปกติ
เขาบอกมันแพงมากอะไรอย่างเงี้ย
สูงกว่าปกติแพงสำหรับคนที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่แต่ทีเนี้ยเราได้มา250,000เมื่อกี้ค่ารถ ค่ารถ718 บาท
รถอ๋อมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้
เพราะว่ามันเช่าวันละ160แต่เราเช่ามานี่เกือบ ก็นั่นแหละ เลยเวลาเขาก็ไม่บวกเพิ่มเขาก็ได้ไปละ
โอเค ตอนนี้เดินทางออกจากที่พักครับทุกคน มีรถมารับแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวเราจะได้ไปกินข้าวที่ สนามบิน
แน่ใจอะไรอ่ะ
โอเค ป้าเดินทางไปสนามบินครับ
647
เหลือแต่กระเป๋าตัวหายไปไหนก็ไม่รู้ อ๋อนั่นไง
นี่เป็นการสลายเงินอย่างแท้ทรู
ดูไม่ที่
ดูอะไรจ๊ะ
สองอันนี้ต่างกันยังไง
อีกอันนึงพกมา
<laughs> ลองอธิบายดิว่าสองอันนี้ต่างกันยังไง ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินใช่ไหม
สนามบินใช่คำลันเพราะฉะนั้น
อันนี้ของในสนามบิน
100
110 บาท
115 บาท
115 บาท
อันนี้เราพกมา
อันนี้ พกมาครับติดกระเป๋ามา
ขอน้ำร้อนเขา
ประมาณ
20 บาท
20 บาท <laughs> ก็จะบอกว่าในสนามบินคำรันเนาะคำรันถ้าอ่านไม่ผิดนะสนามบินคำรันเนี่ยก็คือ
ฝั่ง international นะ
ฝั่งอินเตอร์อะครับฝั่งที่เราจะกลับบ้านเราอะ
โคตรแพงเลย
ค่อนข้างแพงนะครับผมก็ยังไงมีอะไรติดมาก็ติดมาก่อนก็ได้
เป็น
นะครับแต่หรือว่ากินมาก่อนก็โอเคนะครับแต่เขาก็ยังใจดีให้น้ำร้อนมา
ใจดีแบบงงๆ
ตั้งหนึ่งถ้วย
ใจดีแบบงงว่ามึงจ่ายหรือยังเงินก็ยังจ่ายอะไรของกูมาเนี่ยอยู่ในกระเป๋าเนี่ย
เกือบ เกือบเจอมาม่า240อ่ะ <laughs> สองถ้วยอะ
อร่อยมากเลยอันเนี้ย มันเป็นชีสเค้ก อ๋อ อันนี้19,000
19,000
19,000 ดอง
19,000ก็ 3 40
ชีสอร่อย
ประมาณ40 บาท อร่อยใช่ไหมเออเมื่อกี้เขาชิมก็อร่อยนะ อันนี้ซื้อข้างนอกมานะครับ ซื้อข้างนอกมากิน